สวัสดีครับ มี เว็บแอปพลิเคชันมาแนะนำครับ เป็นเว็บของ Google ครับเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ในเครือของ Google เอาไว้เขียนไดอะแกรม ต่างๆนะครับ ล็อกอินด้วย Gmail แล้วก็เข้ามาเสร็จหน้าตาของไดอะแกรมก็จะประมาณนี้ โดย มันจะ สามารถเขียนไดอะแกรมได้หลากหลาย มีทั้ง flowchart นะครับ แล้วก็ ส่วนของไดอะแกรมอื่นๆ อย่างเช่นวงจรไฟฟ้าหรือ งานด้าน อื่นๆ มีด้านซ้ายจะเป็นตัวของ Object ต่างๆ ที่เราสามารถใช้งานได้ การใช้งานก็ คล้ายๆ Microsoft PowerPoint นะครับ เราสามารถ zoom in zoom out ได้ปกติ สามารถที่จะ set Paper Size ได้นะครับ ตรงช่องฝั่ง ขวามือ แล้วเมื่อทำเสร็จนะครับ มันก็สามารถที่จะ export ไปเป็นไฟล์อื่นๆได้ นี่ผม ยกตัวอย่าง ดาวน์โหลด โอเค ผมดาวน์โหลด มันก็จะมาเป็น หน้าตาของไดอะแกรม มันก็จะช่วยให้การทำ workflow หรือ flowchart ทำได้ง่ายนะครับ มาดูเพิ่มเติม สมมุติว่าผมจะทำการใส่ลูกศร ผมก็คลิกที่ตัว ลูกศร ว่าผม ต้องการที่จะ คลิก ผมก็เชื่อมนะครับ มันก็จะมีจุดเชื่อม แล้วก็มาเชื่อม อันนี้คือเส้นตรง แต่ถ้าเรา ต้องการที่จะเป็นเส้นที่ เส้นที่เป็น ตัวเชื่อม เราไม่ต้องกดก็ได้ครับ เราก็มาเชื่อม สมมติว่าผมจะเชื่อมตรงนี้ นี่ลากตรง ดูใหม่นะครับ มันจะมีเครื่องหมาย cursor ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือ point ที่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อ แล้วก็กดค้าง กด คลิก เมาส์ซ้ายค้างไว้ แล้วก็ลากมาใส่ อันที่สอง โอเค อันที่สาม อันที่ 4 โอเค มันค่อนข้างที่จะง่าย เมื่อ zoom out เราก็กด Control Scrolling Zoom in Zoom out ปกตินะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้งานทำ flowchart มันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ URL ของเว็บนี้ไปให้ แต่หลักๆก็คือต้องใช้ Gmail ในการสมัคร ตัวไฟล์ตัวนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวของ Google Drive ของ Gmail Account ของ Gmail Account ตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งแล้วกันครับที่แนะนำเป็นตัวเลือกนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ